ควายแฟนซีนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ที่จังหวัดมหาสารคามก็มีอยู่กลุ่มหนึ่ง
เอาเรียนเชิญเลยนะครับพ่อพันธุ์นะครับผม
เชิญเลยครับเชิญเชิญครับ พ่อพันธุ์ทุกตัวนะครับเชิญเชิญ
พ่อพันธุ์ทุกตัวนะครับเข้าสนามเลยนะครับผม
มองไปเห็นอยู่ด้านหน้าทางเข้าประตูนะครับผ่านไป
ทองใบ
ใต้เต็นท์นะครับ ทองใบแน่นอนครับตัวนี้
พ่อใหญ่ทองใบแน่นอน
เป็นควายที่ได้แกรนด์แชมป์มากที่สุดในเมืองไทยนะครับ
รู้สึกว่า
เจ้าทองใบนะครับเป็นลูกของพ่อกล้วยหนองบัวลำพูนะครับ
ครับ มาแล้วครับ รุ่นใหญ่มาแล้วครับขอต้อนรับพี่หมอสราวุธนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่พาพ่อข้าวเหนียวนะครับมาโชว์ให้เกษตรกรได้รับชมนะครับผม
ตัวแรกนะครับที่เดินเข้ามาตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็คือ พี่โต้งนะครับพี่โต้งเป็นคนจูงมานะครับก็คือบิ๊กมินนะครับบิ๊กมินเป็นลูกของบิ๊กอุทัยแล้วก็แม่หางคดนะครับ
อ่า ขออนุญาตนะครับผมเจ้าหน้าที่ที่ขับรถน้ำนะครับผมให้ไปเติมน้ำด่วนนะครับตอนนี้น้ำหมดนะครับเจ้าหน้าที่ที่ ควบคุมรถเข็นน้ำนะครับให้ไปเติมน้ำด่วนนะครับน้ำหมดนะครับผม
เชิญครับ เชิญครับเชิญควายที่ส่งมอบกันด้วยนะครับ
เชิญเลยนะครับ
เสียเจ๋กับ เสียต่อนะครับที่จะส่งมอบควายกันในราคาล้านห้าก็เชิญเลยครับ
บิ๊กมีนนี่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ
ครับบิ๊กมินอยู่ที่โคราชนี่เองนะครับ
ครับอำเภอห้วยแถลงครับของอาจารย์เหลือนะครับผม
อยู่ที่ห้วยแถลงด้วยนะครับ ครับควายตัวนี้เกิดที่หนองบัวลำพูนะครับน้องอุ่นนะครับเป็นคนบีดออกมาเองผสมเทียมเองนะครับ
ครับผม เอาเรียนเชิญเลยนะครับ
พ่อคือ บิ๊กอุทัยนะครับส่วนแม่ก็คือแม่หางคดนะครับ
ตัวนี้คือใครเอ่ยภูเขาไฟไหม หรือตัวไหน
ตัวนี้คือภูเขาไฟนะครับ
ภูเขาไฟนะครับผม
ภูเขาไฟ ส่วนตัวข้างหลังน่าจะเป็นไผ่ทองจูเนียร์นะครับ
ตัว ไผ่ทองจูเนียร์ครับผม ไผ่ทองจูเนียร์นะครับ
ไผ่ทองจูเนียร์นะครับ เอาเชิญเลยครับ เสียต่อเชิญเชิญทองใบเลยครับ
อ้าวกองยาวนะครับผม
เสียน็อตครับเชิญครับนำโชคนะครับ
เชิญครับเจ้านำโชคนะครับผม
นำโชคนะครับ น้ำหนักตันห้านะครับ
ขอให้ทาง ฝ่ายพิธีการได้ช่วยบอกให้ควายเข้ามานะครับเพราะว่าเรายังมีควายประกวดอีกหลายรุ่นนะครับ
พนักงานของเราเร่งควายด้วยนะครับ
ครับ
ให้ให้รีบรีบควายเข้ามานะครับพี่น้องกว่าจะโตหมดทุกตัวก็
ช่วยนิดนึงครับ
คงต้องใช้เวลา
ตัวนี้คือใครครับนี่ รีโวใช่ไหมครับหรือใช่ไหมครับรีโวใช่ไหมครับ อ่าเจ้ารีโวนะครับส่วนตัว ที่
ครับ
อ่าเด็กขี่มานะคือ
ทองใบครับทองใบ
เจ้าทองใบนะครับผม
ส่วนอีกตัวเล็กๆนั้นก็คือเจ้าคิงคองนะครับ สิบสี่เดือนนะครับน่าจะสิบสี่เดือนนะตอนนี้นะครับเจ้าคิงคอง
คิงคองนะครับ สิบสี่เดือนครับผม
อันนั้นจากนิรดีฟาร์มนะ
ดูควายสิบสี่เดือนกับควายหกปีเจ็ดปีครับ
มาแล้วครับเจ้านำโชคนะครับตามหลังมาคือเหินฟ้าภูเขียวนะครับผม
นี่คือนำโชค นะครับ ใช่ครับ ตัวนี้ก็นำโชคครับ
เหินฟ้าภูเขียวนี่เป็นลูกของ
ตัวนี้นำโชค
แก้วฟ้านะครับผม
ส่วนตัวด้านหลังก็คือเหินฟ้าภูเขียวนะครับ
ครับผม
แล้วก็
ตามหลังมาเงินดี้
โอ เสียยงนะครับเสียยงมาเองนะครับ
ครับผม เจ้าเงินดีตามหลังมาก็คือ
เจ้าเงินดีนะครับ เจ้าเงินดีครับ
สายฟ้านะครับที่
เจ้าเงินดีเจ้าสายฟ้า
ที่หมอเม่นจูงนะครับผม เพิ่มโชค ของเซนอตเพิ่มโชคนะครับขออภัยนะครับ
มาแล้วครับบิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอสของครูเพชรนะครับเพชรผสมศรีนะครับบิ๊กบอสนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นบิ๊กบุรีรัมย์นะครับอีกตัวนะครับที่เดินเข้ามา
ครับผม
โอ้พี่น้องก็เป็นตะมวนอยู่ข้างนอก
นี่แหละครับ
พิธีการส่งมอบควายนะครับจะมีกองยาวแห่มาด้วยนะครับ
เป็น เป็นพ่อพันธุ์แนวหน้าทุกตัวนะครับล้วนแต่ให้ลูกระดับเงินล้านมาแล้วทุกตัวนะครับ พี่น้องเฮ้านะครับมักตัวใดนะครับ อย่าไปเบิ่งแต่ในรูปเด้อพี่น้องเด้อมื่อนี้เอาตัวแท้ตัวจริงมาให้เบิ่งแล้วนะครับคัดสรรเอาเลือกเอานะครับผมมักตัวใดนะครับให้เอาตัวนั้นใส่แม่ข้วยของท่านนะครับผม
โชคมงคลอยู่ไหนโชคมงคลอีกตัวนะครับที่เป็นพ่อพันธุ์ ที่ได้แชมป์เยอะเหมือนกันนะครับเชิญเลยครับ เห็นว่าจะเอาเข้ามาโชว์อยู่ เจ้าโชคมงคลเป็นควายที่ท้ายสวยมากนะครับ
อ่าข้างหน้านะครับขอขอทางให้ควายเข้ามาหน่อยนะครับ
ข้างหน้าครับข้างหน้าครับขยับให้ด้วยครับ
ขยับให้ด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราไม่รับผิดชอบท่านนะครับ
ขยับนะครับขยับนะครับโชคมงคลมาแล้วนะครับ
ข้างหน้าครับข้างหน้าให้ขยับออกนะครับ
ขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเราไม่รับผิดชอบท่านนะครับเพราะว่าดูควายแต่ละตัวด้วยนะครับ
ตัวนี้ใครเอ่ยทีนี้
ตัวนี้ อะไร ชื่ออะไรครับตัวนี้ ตามมาด้วยเจ้าเขาดินนะครับ เขาดิน จาก ลูกทุ่งฟาร์ม
ครับผมครับ พี่น้องก็
มาเลยครับมาเลยครับเอาควายเข้ามาครับ
ระมัดระวังนะครับระมัดระวังนะครับผม
ตัวนี้น่าจะเป็นตะวันฉายใช่ไหมครับกำลังจะเดินเข้ามาใช่ไหมครับถ้าใช่ยกมือด้วยครับ
ครับผม เจ้าถิ่นอีกตัวครับตะวันฉายครับผม
ตะวันฉายนะครับตัวนี้เป็นลูกของใบหยกนะครับเจ้าตะวันฉาย
พ่อบังเกิดเกล้ามาจูงเอง พ่อแก่นนะครับเป็นคนบีบขึ้นนะครับตัวนี้นะ
อีกตัวชื่ออะไรครับ
หลบหลบ พร้อมพร้อมยังครับพิธีเปิดพร้อมยังครับ
คงพร้อมแล้วนะครับ
จะได้กล่าวรายงานนะครับ
เปิดก่อนครับ
นี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์ของเมืองไทยนะครับผม ล้วนแต่ให้ลูกเงินล้านมาทุกตัวนะครับ
ยังมีอยู่ครับยังมี
เจ้าฟ้าประธานนะครับของอินทรีอีสานบินบอระบือครับผม เอฟ ซี เยอะนะครับฟ้าประธานนะครับผม
ขอให้แชร์ แชร์พื้นที่กันหน่อยนะครับแชร์พื้นที่กันหน่อย
เทพมังกรนะครับลูกชายของเทพมงคลนะครับกับแม่เผือกของสจอามนะครับผมอ่าสัก
คุณตั้มครับขอขอ
ตัวข้างหลังนะครับช้างอุดรนะครับ ของผู้กองเป๊กนะครับผม
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับที่กำลังจะเข้ามาแต่ขอขอกองยาวเราเบาเสียงนิดนึงครับจะทำพิธีเปิดครับ
ครับผม พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับควายเผือกควายดำนะครับผมก็ มันจะมีลักษณะเด่นต่างกันนะครับผมก็ถ้าชอบตัวไหนรักตัวไหนนะครับผม ให้พี่น้องเลือกใส่เอาเลยนะครับผมนี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับบ่ได้เบิ่งแต่ในรูปได้พี่น้องเขาต้องมาเบิ่งตัวแท้มันนะครับผม มาอีกตัวแล้วนะครับชื่ออะไรเนาะ เรียนเชิญเลยครับผม ใช่ไหมครับ พ่อเผือกมาอีกแล้วครับพายแก้วนะครับ จากเสียอุดอเจริญฟาร์มนะครับผม
ขอขอให้ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ
ขยับมานิดนึงนะครับ หลายตัวนะครับกำลังจะเข้ามานะครับใครเอ่ยตามตูดมาติดติด เงินแท้หรือเปล่าครับ มาแล้วนะครับ นี่คือศูนย์รวมสุดยอดพ่อพันธุ์ของเรานะครับผม อีกตัวนะครับผ้าคลุมหลังสีแดงนะครับคือบิ๊กอุทัยนะครับนี่ใครยังไม่เคยเห็นบิ๊กอุทัยตัวเป็นๆนะครับวันนี้นะครับ ท่าน ท่านสสธดานะครับ ก็นำมาให้พี่น้องได้เห็นตัวเป็นๆแล้วนะครับ บิ๊กอุทัยนี่คือพ่อของบิ๊กมินนะครับผม อ่ะขยับเข้ามาข้างหน้าหน่อยครับวัดวัดขยับขยับเหินฟ้าเข้ามาข้างหน้าหน่อยน้องขยับเข้ามาขยับเข้ามาเออขยับเข้ามาขยับเข้ามา แล้วมาเลยเออ นี่ครับคือสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับของเมืองไทยของเรานะครับพี่น้องนะครับรักตัวไหนชอบตัวไหนนะครับท่านที่ยังไม่เคยเห็นควายใหญ่ควายยักษ์นะครับก็จะได้เห็นวันนี้แหละนะครับผม ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้องเกษตรกรชาวโคราชนะครับทั้ง พี่น้องเกษตรกร
คุณตั้มครับคงคงจะครบนะครับคุณตั้มนำ
ครบไหมครับ
นำเรียนประวัติครบหรือยังครับ
ครบแล้วครับผมทีนี้
ครับ ก็นะครับท่านหากสงสัยว่าควายพ่อพันธุ์ตัวนี้เป็นของค่ายไหนคอกไหนซุ้มไหนนะครับก็ให้ไปสอบถามที่คอกพักนะครับช่วงนี้ขอ ขอเครื่องมโหรีนะครับเครื่องดนตรีไทยนะครับได้ลดระดับเสียงนิดนึงครับท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้
กองยาวตี้ตะลี่ตี้เงียบจะเข้าก่อน
กองยาวเอ้ยขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอกแค่นี้บอกแค่นี้ผู้อยู่ใกล้
กำลังหาวท่าน
เพื่อนกับ โอ้เพื่อนมั่นใหญ่เลยป่ะเนี่ย
อ่ะ มีอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะเปิดทางให้หน่อยครับ
มาอีกหนึ่งตัวนะครับขอทางเข้าด้วยครับตรงนั้นนะครับทาง
ไอ้ช้างลังกานะครับผม ช้างนาคานะครับขอโทษทีนะครับสังกัดลังกาฟาร์มนะครับผม ช้างนาคานะครับ ครับ ครับ ส่วนส่วนตัวที่จะส่งมอบนะครับผมขอรายละเอียดที่ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ นะครับ ส่วนตัวไหนที่ผมเคยเห็นก็ไม่ต้องนะครับผม
ครับก็คุณตั้มครับขออนุญาตเข้าสู่พิธีเปิด
ไม่ใช่
งานประกวด
ส่งมอบไงว่ามันเป็น
ควายนะครับ ครั้งที่หนึ่งที่อำเภอห้วยแถลงนิดหนึ่งครับ ครับเรียน ท่านปศุสัตว์จังหวัดนครศรีมาครับ วันนี้นะครับการจัดประกวด ควายและกระบือนะครับที่อำเภอห้วยแถลงนะครับซึ่งจะเป็นครั้งแรกนะครับ นอกจากพี่น้องที่จะมาอย่างล้นหลามแล้วนะครับขออนุญาต ยินดีต้อนรับท่านศิวเสกสินโทลัมครับท่านนายอำเภอลำทะเมนชัยให้เกียรติมาให้กำลังใจครับท่านศิวเสกครับ นายครับ แนะนำตัวครับ ท่านนายกสมาคมนะครับท่านทศพรศรีศักดิ์ครับ แห่งประเทศไทยเลยนะครับ ท่านคณะกรรมการประกวดนะครับนำโดยท่านผู้เชี่ยวชาญปรีชานะครับท่านกุลพัฒน์นะครับโพธกินิตนะครับ ท่านปรีชานะครับท่านผอสุพรชัยฟ้าลีนี่อยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับ หาผอสุพรชัยไม่เจอเลย ท่าน สุริยศักดิ์คอนใจศรีครับนะครับหรือพี่เคนของเรานะครับ